เศรษฐกิจอินเดียนะคะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากตัว GDP อินเดียของไตรมาส 4 ปีงบประมาณ 2025 หรือไตรมาส 1 ปี 2025 เนี่ยมีการเติบโตอยู่ที่ระดับ 7.4%เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนเลยค่ะ ด้วยแรงสนับสนุนจากการลงทุนของภาครัฐต่างๆ อีกทั้งมาตรการในการสนับสนุนการบริโภค ทั้งการลดภาษีชนชั้นกลาง มาตรการในการขึ้นค่าจ้างของข้าราชการและรัฐวิสาหกิจต่างๆ รวมถึงงบสวัสดิการสตรีจากรัฐต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีนโยบายการเงินจากตัวธนาคารกลาง BI ที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องและเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอินเดีย อีกทั้งอินเดียเนี่ยได้ประโยชน์จากการเติบโตของภาคเทคโนโลยีที่ทางอินเดียเนี่ยมีการส่งออกภาคเทคโนโลยีเป็นอันดับต้นๆของโลก จะเห็นได้ว่ากระแสเงินลงทุนของอินเดียเนี่ยมีการไหลเข้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะคะ แต่อย่าลืมจับตาความเสี่ยงระหว่างการค้าสหรัฐกับอินเดียที่อาจจะมีการขึ้นภาษีนำเข้าและส่งผลต่อการส่งออกอินเดียได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอินเดียมีการเตรียมพร้อมและเตรียมแผนรับมือที่ดีเพื่อที่จะส่งออกและส่งผลกระทบที่ดีต่ออินเดียค่ะ